ทางด้านของ
อา
ปภเนี่ย
ค่ะ
นะก็มีการติดตามสถานการณ์นะฮะก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละมีจุดความร้อนที่เอ่อเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ป่าเนี่ยก็เพิ่มขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
อ่าปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานหลายพื้นที่กระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการยกระดับแผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่นะฮะโดยให้จังหวัดเนี่ยมีการตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เน้นย้ำให้จังหวัดเนี่ยดำเนินการตามแผนเฉพาะกิจเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองในปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหากสถานการณ์ค่าฝุ่นเนี่ยมีค่าเกินมาตรฐานในพื้นที่ต่อเนื่องก็ให้มีการพิจารณายกระดับปฏิบัติการตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝุ่นละอองตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ
ค่ะ
การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองนั่นเองนะครับให้มีการประสานงานร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้าภาคเหนือ
อืม ค่ะ
นะครับในพื้นที่ที่รับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
อืม ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของจุดความร้อนหรือฮอตสปอตเนี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ให้ทางสำนักงานปภจังหวัดเนี่ยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับประสานงานกันนะครับเพื่อลดปัญหาลดปริมาณจุดความร้อนให้ได้มากที่สุด
อืม
รวมทั้งมีการจัดชุดลาดตระเวนตรวจตาพื้นที่ที่เคยมีการเผาในที่โล่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับในพื้นที่รอยต่อป่าระหว่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็ประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ให้ประชาชนทราบสถานการณ์มาตรการแล้วก็ข้อกฎหมายอย่างถูกต้องด้วยถ้าหากพบเห็นเรื่องของไฟป่านะหรือว่าได้รับผลกระทบนะคุณผู้ฟังสามารถแจ้งได้เลยนะครับสายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่
ค่ะ